สวัสดีครับเจอเจอกันในคลิปนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการบินเจ้างูส้มนะฮะจากทีมร่มบินกาฬสินธุ์ นักบินของเราในคลิปนี้นะฮะมีชื่อว่าช่างนายร่มบินกาฬสินธุ์ครับผมก็ก่อนหน้านี้ช่างนายก็ได้ทำการบินพารามอเตอร์ไปหนึ่งรอบแล้วฮะซึ่งใช้เจ้ารามาเฟกตัวโปรดของเขานะฮะในการบิน แต่ flight นี้เป็น flight ทดสอบร่ม งูส้มนะฮะซึ่งเป็น snake ตัวใหม่นะฮะจากทีมร่มบินกาฬสินธุ์นะฮะโอเคครับผมพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการบินว่ามันจะเล้าแค่ไหนแล้วก็ ช่วงต้นคลิปนะครับที่ผมได้ ตัดท่อนที่ช่างนายได้ landing ลงมานะฮะไปดูกันครับว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะในการ landing ถึงได้มีฝุ่นตลบ ขนาดนั้นโอเค let's go ไปชมคลิปกันครับผม โอ้สีเสือครับสีลมไหมครับ วานเฮ็ดมาน้ำกัน <laughs> สิมโมครับ take off ด้วยท่า reverse ครับผม เข้ากันเป็นแต่ไหนครับเสีย สีเดียวกันเลยเปิดของไม่ไหม ของไม่ หน่อยกว่าไฟเท่าไรครับ ดูเสื้อครับดูสีเสื้อครับนี่ <laughs> สีเสื้อครับล่มเข้ากันเลย
ถ้าว่ามันสิบแปดไม่หน่อย
reverse ครับผมท่า reverse ไปแล้ว ไปแล้ว ก็เป็นแต่จวดเถอะวะ ว้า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 สุดยอด ก็ผิวเลยวะ ก็เป็นของตัวดีเนาะ
มันมันเป็นลาม่าเนี่ยมันสเนกเนี่ย
จังว่านั่นแหละครับ
โอ้เขาก็ยังคิดว่าเป็นลาม่าลมแล้วว่าแมนลมไอ้ตุ้ย
แม่น
โอ้ยก็ว่ามันน้อยแหละแม่นสิบแปดแม่นนี่แหละ
ล่มร้านเรา
เขาจะว่าเอาลาม่าอย่างเช่นว่าสเนกเข้าว่าอยู่
<laughs> อันนี้รูปงูลูกเสียก
เออ ที่แรกเขาว่าเป็นลมไอ้ไอ้ของเราอันลาม่าไหม
<laughs> โอ้ไว้เหรอวะ
สเนกกว่าได้โอ้ยเขาก็ว่าอยู่
ไว้ขนาดครับผมไว้ขนาด ยังผิวเลยวะ
สิบแปด เขาจะว่าลมตัวของเราตัวลาม่าตัวนั้น จะบินตามพอด
หันไปไว้ไว้ยังสี่บินต่ำๆม้วนๆเด้แต่ว่าอย่าเห็นลงฉุกเฉิน <laughs> เลียนบ่ทัน
แม่น แต่ว่าเสียงเครื่องหลายก็ท่อเลยเนาะ แม่นบ่
<laughs> มาลง ลงก็ได้ติ ผมบินอยู่นี่ติ
เออ
โอ้
ว่าอยู่เขาออกจากที่ไป
โอ้
นี่ยังล่ะบัดนี้
โอ้มันไวมันไว ไวขนาดครับไวขนาดเลย
เร็วครับเจ้า
ไวคัก
ตาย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  เป็นยากขนาด
ว้าดไว
ปลายโยกนี่ ปลายโยกตายไปลงมาได้เลยนี่ แม่น ปลายโยกอันตรายเลย ชูในเดี๋ยวมันเด้งเลยไหมว่างั้นไหม ขนาดบอกฟ้องบอกฟ้องมาก
ว้าด ไฟอีหลีว่ะขขนาดล่มช่วยๆเลยนี่
เขาเรียกว่ามันลมล่ามาเจ้าเขามากลางเขาลืมเข้าฟังกับเบิ้งเอ้า มันก็เขียนว่าเสน่ห์กับหน่อยถามกัน
อ้าวก็ยังว่าบินแล้วค่อยกัน
บอกข่อยคิดว่ามันล่มล่ามาเจ้าแต่เนี่ยคือตัวน้อยตัวเขาน้อย
โอเค
ตัวน้อยแต่ว่าก็จะขึ้นไป